ผู้เจ้าให้เตือนตัวเองอยู่เรื่อยๆวันคืนวันคืนนะวันคืนนี้ล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรกันอยู่ นะ พยายามระลึกถึงกุศลให้มาก อะไรเป็นกุศลอะไรเป็นความดีรีบทำ เวลาเหลือน้อยเวลาในชีวิตเหลือน้อย ไม่รู้ว่าความตายเนี่ยจะมาพรากชีวิตเราไปเมื่อไหร่ นะ ไม่มีใครรู้ว่าเย็นนี้จะไม่ตายพรุ่งนี้จะไม่ตาย นะ สิ่งที่มีอยู่หมดไปเลย ไม่มีคุณค่าแล้วเมื่อความตายมาถึงนะ ดังนั้นอะไรเป็นความดีความงามเร่งทำทำซะ ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจะตายเมื่อไหร่สบายใจโปรดสร้างความดีมาเยอะแยะมหาศาล